นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
นมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรคนมีโจกับป่าดงแห้ง เอามันเลยเวลานัดเลยเหรอ ตัวตะพระอยู่เนี่ยเนาะ
เอ้าพระอาจารย์บ่ทันเลยดีครับ
นัด9 โมง 11 โมง
ผมมาฮอดแตะโดดเดี๋ยวนี้ครับพระอาจารย์
จะได้ตัวคือกันเด้อบัด
ตื่นเช้ามาจะเห็นหยังไง
มาฮอดแตะโดดแล้วมันขี่รถไก่อย่างน้อยครับพระอาจารย์
บ้านกับวัดห่างกัน700 เมตร
พอดี ไปเฮ็ดเวียกนะครับมันหลายแนวนะครับอาจารย์ ตอนแรกว่าสิบ่ได้เฮ็ดหลายอย่างพอไปฮอดแล้วบ่อึดแต่แนวเฮ็ดครับอาจารย์ ครับก็เลยออกมาสายแหน่จักหน่อยแล้วก็ไปตามป้าดงเฮงนำ บ่แม่นไปตามป้าดงเฮงดอกป้าดงเฮง ไปหาป้าดงเฮงแล้วก็เพิ่นว่าจะเข้ามานำนะครับก็เลยคิดว่ามาพร้อมกัน ครับ บัดนี้พระอาจารย์
ว่า
ในเรื่อง ผับปอบกับป้าเฮานี่เป็นจังไดครับที่จะไปลาวนี่ได้มื้อได้เว้นแล้วไปเนาะ
เอาก็เพิ่นกำลังถามกันอยู่เพิ่นอยู่นำกันอยู่พระมหากลางป่าอยู่กับเจ้าอาวาส วัด ทางลาวนั่นล่ะเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อเพิ่นขามมาฟังไทยแล้วนะครับ มาคุยกันเรื่องนี้ล่ะ
มานี่เพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นกำลังคุยกันเดี๋ยวเพิ่นจะแจ้งมาอีกประมาณนั้น บ่น่าเกินมื้ออื่นมื้ออื่นน่าจะฮู้
ครับ
น่าจะฮู้ว่ามื้อใดมื้อกำหนดนะ มื้อสิไปนะ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยแล้วล่ะผู้เจ้าอาวาส
เจ้าเพิ่นพูดอยู่ตั้งกัน ตั้งโคราชพุ่นละเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อเพิ่นไปโคราช
เพิ่นไปนานแล้วเพิ่นได้แวะมาโคราช สิไป ตั้งคุณน่ะตั้งแต่ มหาสารคามอย่างนี้แหละ
ครับ
เพิ่นเลยก็เลยโทรไปหาเพิ่นเลยเพิ่นกำลังเพิ่นก็เลยถามกันว่าสิเมื่อใดกันแน่จังซี่นะ
ครับ
เพราะว่า FC ก็อยากฮู้จังซี่นะ แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็เลยโทรก็เลยบอกว่า ได้มื้อแล้วก็เลยโทรให้แจ้งบอกแน่จะได้บอก FC ถูกนะ
ครับ
บ่น่าจะเกินมื้อนี้กับมื้ออื่น
ครับ
จะฮู้ว่ามื้อใด
แต่ว่าครับผมอัน มานี่มีคุณแม่ FC อยู่มหาสารคาม แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่เขตติดต่อกับบ้านไผ่ว่าซั่นแต่ว่าขึ้นจังหวัดมหาสารคามเพิ่นว่า พ่อจะมาเอา ศาสตร์เสื้อหมอนได้บ่หลายหลายว่าซั่นเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำ
มันก็สิบ่ได้อยู่บ่ เพิ่นบอกให้อาจารย์บอกเองบ่
เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้พระอาจารย์ไปหรอกครับเพิ่นโทรมาปรึกษา ว่าสิเฮ็ดจังไดจังค่อยสิ ได้มาร่วมบุญนำว่าซั่น เพิ่นก็ถามคนมีโชคแล้วว่าได้ถ่ายคลิปได้ผ่านมาทางนี้บ่ว่าซั่น อู้ยก็ไกลพุ่นเนาะขอนไอ้ทางบ้านไผ่ก็ได้ผมก็เลยว่าช่วงก็ปกติก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปทั้งพุ่นเนาะ ก็เลยว่ามาปรึกษากับพระอาจารย์ก่อนนี่ล่ะสิจังไดหรือว่าเฮาจะเหมารถไปเอา
แล้วสิเมาอย่างเนาะเราคนมีโชคก็มีอยู่กูจะเมาอยู่วันนี้
<laughs>
ท่านเมาก็จะไม่เฮ็ดบุญตัวเฮ็ดบุญเนาะมันก็ไปก็มีโชคโอ้ไปเฮ็ดบุญก็น่าตัว
เอาจังซั่นบ่ครับ
แม่นบ่ล่ะ เออก็จังซั่นน่ะเนาะของพูดเตือนน้ำมันกับพระอาจารย์พี่เนาะ
ผมก็ว่าจังซี่ที่ครับ เหมารถให้อาจารย์ไปแล้วคนไม่โชคก็จะไปทางอื่น
มาได้ล่ะเขาอยากให้คนมีโชคผ่านคนมีโชคเนาะ เขาก็ต้อง
จังไดต้องไปนำแม่นบ่ครับ
ก็ต้องไปนั่งกันไปก็ต้องไปเอาแต่ว่าขั้นไปเอาน้ำเพื่อนเนี่ยคนมีโชคก็ต้องไปมันบ่ล่ะ
ครับ
จังสั้นตัวคนจะผ่านคนมีโชคเนาะ
ครับโอ้ผมก็เว้าไปจังซั่นล่ะครับพระอาจารย์ที่จริงผมก็ คือสิบ่
มันก็บ่ไก่ซ้ำชัยภูมินี่กันว่ารัฐบ้านไผ่นี่มันบ่
ไอ้นี่พระอาจารย์ดอก จากขอนแก่นไปบ้านไผ่มันประมาณ45กิโลจากบ้านไผ่ จากบ้านไผ่ไปหาบ้านเพิ่นหันน่าจะประมาณ3ถึง40โลว่าซั่น
มันก็นั่นมันก็บ่ไกลเลย
จากเขตอำเภอบ้านไผ่หรือจังใดก็บ่แน่ใจครับบ่ไกลปานใดหรอกครับก็สิซ้ำๆครับที่ไปชัยภูมิมื้อนั้นล่ะคิดว่าครับ
นั่น ก็เมื่อได้ว่างก็ไป
ครับ
จักมือ ไป น้ำเพิ่นกับเพิ่นจะเฮ็ดเขาก็ต้อง ตอบสนองเพิ่นตัวเนาะเพิ่นจะเฮ็ดบุญเนาะ
ครับผม
อยู่ไกลมันก็จะได้ไปเอาตัว ของเพิ่นจะเฮ็ดบุญร่วมทำบุญนำเฮาเนาะ
แต่จริงๆเพิ่นอยากไปลาวนำ
เพิ่นคือบ่ไปกันนะคือบ่ชวนเพิ่นเลย
บ่มีผู้ขับรถว่าซั่นรถมีอยู่3คันแต่ว่าบ่มีผู้ขับว่า
เอามันก็ครับก็บอกเพิ่นมาพี่ตัวมันก็มาไปพร้อมกันตัว
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
เอาเดี๋ยวจังไดก็
เพิ่นอยากไปนำซั่นบ่
เดี๋ยวได้มื้อได้เว้นแล้วก็จังค่อยว่ากันเนาะถ้าว่าเฮาจะไป หาเพิ่น
นั่นล่ะ
นะครับสาดเสื้อหมอน
ให้ มันรู้จักมันว่ามื้อใดกันแน่
ครับ
แล้วจังกันนั่น จังแปลน้ำเพิ่นก็ได้จังเพิ่นสิไปนำก็จังมานำจังซี่
ครับ ครับ
ถือว่าเพิ่น โอ้ไปวันที่10หาได้จังซี่ไปหมดเนาะ
ครับ
วันที่4เฮาก็ไปโลดเอาเพิ่นมานำก็ได้คันเพิ่นอยากไปนำมาเฮาอีนะ
ครับ
บัดนี้เฮาก็ไปส่งเพิ่น
ครับ
หน้าที่คนมีโชคคือเก่า รับบ่โลด สั่นตัว
เอาวันนี้กะในส่วนของ อื่นๆกะมี FC หลายท่านอยู่ดอกครับเพิ่นกะ ร่วมบุญมานะครับผมกะ รวบรวมไว้อยู่นะครับกะมือใดเฮาตั้ง
เด้อ
ผมตั้งกล่องเตรียมโทรสิไปกะจังค่อยอันนี้
อันนั้นก็จังซั่นตัว
นะครับ ตามที่อาจารย์บอกละ ครับ
เพราะว่าเงินทำบุญไปเฮ็ดประปานี่ผ่านคนมีโชคอย่างเดียวโลด
<laughs> เอาโอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยววันนี้ กะรอแค่กำหนดวัน
เออ
นะครับจังค่อยจะ อย่างอื่นต่อได้ บานี่มา เข้าเรื่องตัวเลขดิครับบานี่
059
อาจารย์กับ00599ซะครับอาจารย์
ก็จังซั่นตัวเนาะ เอาเขาเรื่องตัวเลขเนาะก็สิว่าไงซั่น
00ถึง99ติ
ผมมาตามมาเขาเรื่องตัวเลขเขาเรื่องตัวเลขบ่มีเท่านั้นตัวเนาะ
ครับ ผ่านวันพระใหญ่ วันวิสาขบูชาเมื่อนั้นผมก็มา จุดธูปจุดเทียนอยู่ที่เพิ่นมาตบประท้ายไว้
นี่เลยล่ะ
มื้อก่อนเนาะแล้วก็เมื่อคืนนี่ผ่านมา2คืนแล้วที่ครับอาจารย์เป็นยังไงแน่เนาะมีความเคลื่อนไหว
โอ้ยนอนแซ่บนอนหลับดี
ฝนก็ตกติ
ฝนก็ตก
ฝนตกลิ้น
โอ้ยนอน
รับดีบัดยัง
วันนั้นก็ว่าสิหลับแล้วมีคนมากวนอีกนี่
บ่ได้เปิดฮอดแอร์วะ
แน่
บ่
<laughs>
เอ้าว่างเลย
มีความเคลื่อนไหวแน่บ่ครับหนังยังแน่บ่
โอ้ก็ย่างซุมื้ออยู่ที่เฮาก็ได้
<laughs> อาจารย์ผมกลับลาครับผม <laughs> ผมกลับก็ได้ครับบัดนี้
เอาจักถามยังมีความเคลื่อนไหวบ่ครับมีเคลื่อนไหวตลอดพระอาจารย์เนาะ อันถามว่าพระอาจารย์มีความเคลื่อนไหวบ่ความฝันก็ว่างกันเลยเฮาก็สิตอบสิว่ามีความเคลื่อนไหวบ่เฮาก็เคลื่อนไหวตลอดเนาะสิจังได๋ซั่นน่ะ
จากที่คนมีโชคเขามาวัดซุมื้อวันนี้ก็สิเขามาอาทิตย์ละเทื่อเลยครับบัดนี้
ช่วงนี้ก็แห้งดีต้องมาสิเทียบเพราะว่า
คันบ่เข้ามาก็โทรหาดิ
ฝนตกมันบรรยากาศดีนะ
เอา อันนี้จะได้โทษนำบอกคนมีโชคหรือเปล่า
รอแล้ว อันนี้ที่บ่โทรมาบอกว่าโทรนำดิ
เอา นี่ก็ต้องวดนะครับปูเอากุ้งเน่ามาให้ กะลงไป2คลิปแล้วล่ะ
บ่
คลิปของตอนแรกที่ต้องวดที่ว่าปูใหญ่เพิ่นมา ปูพุ่มใหญ่เพิ่นมาเอากุ้งเน่ามาให้ นะครับกับคนไม่โชคก็ตีเป็น
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
91นะครับตีเป็น91บัดนี้ก็ หลังจากนั้นครับขึ้นต่อมาปูตาปะขาวกับมาเลย แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นดอก ก็มาเขียนใส่กระจกประตูกุฏิไว้คือเก่า137นะครับนี่คือก่อนหน้านั้น2คลิปแรกได้ลงไปแล้ว นะครับบัดนี้หลังจากนั้นผ่านไป2คืน
ถ้าไปเราขึ้นแล้วก็อีกอย่างนะ
ผ่านไป2คืนนะครับ อันมันนี่เป็นหน้าที่ของอาจารย์นี่ครับบ้านนี้ที่สิเว้าสู่ฟัง
ผ่านไป2คืนเมื่อคืน
ครับ
ก็จะมายืนอยู่หน้าประตูโคกโบสถ์นะ มายืน
ปู
มาอยู่หน้าประตูโบสถ์
ครับผม
มันสิเว้าแห้งแท้เว้าแห้งก็รอดแท้แต่ถ้าก็สิว่าฮ้องเอาตัว
<laughs>
มายืนแล้วก็ มายืนมาก็มายืนเฮาก็เพิ่นก็บ่ปากบ่เว้าดิ
ครับ
บ่เว้าเว้ามันก็ จางก็เลยย่างสิย่างกายไปเดี๋ยวมาซั่น รออีก เดี๋ยวกูใส่อีกตัวนึง อีกตัวเดียวเลยมึงได้สองแล้วมันบ่
รอก่อนรออีก สิให้อีกตัวหนึง ได้สองแล้วแม่นบ่ สิให้อีกตัวหนึงอยู่แต่ว่าหังรอก่อนสองตัวที่ปู่หมายถึงนี่ก็คือนี่ล่ะ19แสดงว่าที่ตีนี่น่า จะตีตรงแล้วล่ะเพอปู่บ่ได้แย่งแม่นบ่ครับ
แต่คนบอกรอบก่อน
อ๋อ รอนี่หมายถึงว่าล่อมือรุ่นบ่ครับ
ก็รอบมือรุ่นตัวผมบ่ได้บอกเมื่อคืนนี่เนาะ
เอา
เอาเพิ่นสิวางได้เอามาเดี๋ยวนี้เอามาเดี๋ยวนี้ซั่นบ่สิคุ้มเอาซั่นบ่
<laughs> เอา โอ้เริ่มมีความหวังแล้วนี่ครับบัดนี้พระอาจารย์ปู่บอกว่าจะเอามาให้อีกหนึ่งตัวแต่ว่ารอก่อนนิดนึง
พูดอะเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งส่งสิแม่นไกลๆเนาะ
ครับ
พุ่นแล้วแต่ว่าจักสิมื้อใดบ่ฮู้จักอันนี้
ผมว่าจังไดก็บ่เกิน3มื้อ
แล้ว
เพราะว่า
คือบ่มาเอาเองเนาะซั่นก็สิฮู้จักบัดนั้นน่ะ
บ่ดีครับอาจารย์ ปกติปู่มานี่เพิ่นบ่มาให้เกิน3มื้อจักเทื่อ
เพิ่นเอ้ยรู้จักว่าบวชอยู่นี่เนาะ
เอ้า ผมก็ติดตามอยู่ตลอดเนาะก็
ไกลย่าง
พอสิฮู้อยู่ดีครับอาจารย์
นั่นล่ะเพิ่นก็เว้าส่ำนั้นล่ะ
ครับ เว้าส่ำนั้นปู่ก็ไปบ่ครับ
ก็บ่ล่ะก็เลยว่าเพิ่นเว้าก็เลยว่าคือบ่ให้มันโลดนะ
ครับ
เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ คือบ่ให้โลดมื้อนี้นะว่าซั่น
อืม ครับ
เพิ่นก็ว่าส่ำนั้นล่ะก็จบ
แต่ว่ามามีคืนนี้เนาะครับวันพระปู่บ่ได้มา
มาสองเที่ยนี่เป็นตาย้านทั้งสองเที่ยเด้ มาแบบครึมๆบ่คือตะกี้เด้
มาจังซี่แหละครับจังค่อยดี ถ้าปู่ยิ้มนี่หงายหลัง
อย่ามาอยู่บ่
ถ้ามาแบบให้ๆนี่ ถ้ามาลักษณะให้ๆงวดนั้นนี่เร่งไว้ดีๆ
นั่นล่ะเพิ่นก็ว่าส่ำนั้นล่ะ
ครับผม เอาแต่ จังไหนก็ยังมีความหวังว่าปู่
สิมา
จะมาให้อีกอยู่หนึ่งตัวแต่ว่า19ที่ตีไว้เนี่ยปู่บ่ได้แย่งหยังแสดงว่าน่าจะตีถูกแล้วล่ะ
จักเพิ่นสิเอามาพาตัวใดแล้วพาตัวกลางหรือตัวหน้าหรือตัวในหรือตัวนอก แต่ว่าหนึ่งเก่ามันอยู่แล้วจังซี่นะ
ครับ
แต่เพิ่นสิมาให้ทั้งหน้าบ่
ครับ
หรือทั้งหลังบ่
ครับ
นั่นนะ
โอ้ยอันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับอาจารย์
มันใช่โพด ย้อนกับบ่ถือกับมันย้อนกับปัญหาพวกนี้แหละ
ไม่ใช่ปัญหา
อันบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่แหละ
พระอาจารย์จะตอกย้ำเลยผมยังจุกตั้งเศร้าอยู่
ก็นั่นแหละมันมีปัญหาเพราะฉะนั้น
เดี๋ยววันนี้ สิว่านั่นความโลภ ของเจ้าของนี่แหละครับพระอาจารย์ มันก็เลย คิดว่าโอ้ยบ่แม่นดอกบน72นี่บ่เป็นบนดอกข้าบ้านนี่มาล่ะ คิดเอาเอง
ดับพร้อมมันทุ่มนึง แล้วมันดับตัวนี้กับบนตัวเดี๋ยวนี้ล่างตัวนี้มันดับตัวจนตัวบนบ่
ครับผู้ดับก็มีนะครับ แต่ว่าบัดนี้ก็จังใดก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน นะครับจังใดก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน เอาอีกจังใด
อันที่เว้าอยู่นี่บ่แม่นว่า มันสิ เข้าซั่วนี่มันแค่เขาความฝันซื่อๆเนาะ มันที่บอกคือ
อ๋อครับผมก็
มันก็เป็นคือสุรอบนั่นล่ะเฮาบ่ได้ว่าเฮาเลขเฮาเฮ็ดเอาว่าเฮามั่นใจคักๆเนาะอันนี้
ครับ บอย FC เพิ่นเข้าใจอยู่ดอกครับตรงจุดนี้นะ
เฮาก็เข้าใจเฮาก็มั่นใจแต่ว่าภูมิเพิ่น มาให้เนาะ เพิ่
FC เพิ่น
นก็บ่ตั๋วเพิ่นไม่สิตั๋ว
เข้าใจอยู่ดอกครับเพิ่นก็
อ่า
เพราะว่ามันก็บ่มีหยังแน่นอนอันนี้ก็
อ่า พิจารณาเอาตัว
ครับเพิ่นก็จะพิจารณาอยู่ดอก
แต่ผู้นางเว้าอยู่ก็ยังซุยนะเสียง
<laughs> เอาอย่างไรก็จะรอมือเราเว้นเดี๋ยวถ้าเกิดได้มือได้เว้นแล้วก็จะมาแจ้ง FC อีกรอบนึงเนาะครับอาจารย์เนาะ
ว่าจังซั่นแหละมันสิแกล้งไม่ก็แกล้งแล้วก็บ่แกล้งก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> ครับ กระสังกันรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับ
แล้วก็บอกเพิ่นนั่นน่ะเลี้ยงผ้าป่านั่นน่ะ
ครับ
จังมื้อใดมื้อใดมื้อใดพระอาจารย์จะเข้ามา
ครับ
เพราะว่า FC จะได้ฮู้ว่ามื้อใดมื้อใด
ครับ
ให้พระมหากลางป่าโทรมาก่อน
ครับผม
สั้นละ
ครับผมอากาศลาพระอาจารย์ครับผม
สาธุสาธ
ค่ะ
ุ